สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ สามีรุ่นลูกหนีแต่งสาว สามีคราวลูกหนีแต่งสาวอื่น ชะตาชีวิต ‘เจี๊ยบ เบญจพร’ ช้ำรักหนุ่มห่าง 27 ปี จบค่ายดังไม่มีสิทธิ์ร้องเพลงตัวเอง เริ่มแรกจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นโผล่ประตูศาลแทนสำหรับเรื่องราวชีวิตคู่ของนักร้องลูกทุ่งสาว ‘เจี๊ยบ เบญจพร’ ที่จับได้ว่าสามีเด็กอายุห่าง 27 ปี ไม่ได้มีแค่ตนคนเดียว แต่ยังไปมั่นสาวอื่นระหว่างที่คบกับ ‘เจี๊ยบ เบญจพร’ สินสมรสที่ร่วมกันสร้างมารวมทั้งหนี้สินนั้นก็เป็นเงินประมาณ 3,500,000 บาท บ้านและเรือนหอที่สร้างมานั้นก็เป็นสินสมรส ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวนั้น ส่วนหนึ่งฝ่ายชายก็ได้ช่วยแต่หลักๆเป็นของตนเองเกือบทั้งหมด ซึ่งตนเองก็มีทั้งพยานและหลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่าง ร้านวัสดุก่อสร้างที่ไปสั่งของ และบิลที่ซื้อของตนเองเป็นคนจัดการทั้งหมด ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ทุกอย่างภายในบ้าน เป็นของตนเองที่เอามาจากบ้านที่กรุงเทพ และที่ตนเป็นคนซื้อมาทั้งหมด เชื่อไหม แต่ต้องเกิดเรื่องจนถึงทุกวันนี้ ไม่เคยคุยกันเลย เหมือนเดิมทุกอย่างแม้กระทั่งครอบครัว ซึ่งเป็นครอบครัวของเขา พ่อแม่เขาด้วย และตัวเขาเองด้วย ไม่เคยคุยกันเลย ซึ่งทางเขานั้นก็ยังเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจอกันแต่ในศาลก็ไม่ได้คุยกันนะ คือทั้งชีวิตเราทำมาหากินมา คิดว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัว แต่เรากลับมาเชื่อในความรักแท้ในตอนที่เรานั้นแก่ไป ฉะนั้นเวลาที่เสียหลักเราก็รู้สึกมากกว่าคนอื่น คือเสียเวลาเสียโอกาส ซึ่งก็เสียไปเยอะมาก ถ้าถามใจว่าเป็นยังไง เราก็โอเคแล้ว แต่ในเรื่องของสิทธิ์หรือสิ่งที่ควรจะเป็นไปในฐานะของลูกผู้หญิงที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของตัวเอง สุดท้ายเราเองก็ต้องมาดูแลครอบครัว ทุกวันนี้อยู่กับแม่2คน ตอนนี้เริ่มมีคนใหม่เข้ามาแล้ว เราตกลงว่าเราจะขอคุยกันแบบสบายใจ บางทีบางอย่างมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสามีภรรยากันก็ได้ มันเป็นกำลังใจให้กันดีกว่า คือเติมสิ่งที่เราขาด ถ้าจะว่าไปก็ยังเป็นหนุ่มน้อยไหม ก็กลางๆไม่ได้เด็กขนาดนั้น ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ